สวัสดีครับ ผมทองคำยินดีต้อนรับเข้าสู่การวิเคราะห์ทองคำที่เจาะลึกและแม่นยำที่สุดประจำสัปดาห์ 13-17 ตุลาคม 2568 ครับ สัปดาห์ที่แล้วเราได้เห็น Gold Spot ทำราคา All Time High เหนือ 4,000 ดอลลาร์ไปแล้ว แต่คำถามสำคัญที่นักลงทุนทุกคนต้องรู้คือ ราคาทองคำจะไปต่อ หรือถึงเวลาพักฐานครั้งใหญ่ สัปดาห์นี้มี 3 ปัจจัยสำคัญที่จะเป็นตัวตัดสินใจ ทั้งข่าวเศรษฐกิจสหรัฐ ถ้อยแถลงเฟด และทิศทางเงินบาทที่อ่อนค่าลงต่อเนื่อง วันนี้เราจะมาวางแผนเทรดรายวัน และระยะกลางกันด้วย TradingView ครับ เรามาเริ่มที่ปัจจัยแรกที่ยังคงกดดันตลาดและหนุนราคาทองคำอยู่ นั่นคือภาวะ government shutdown ในสหรัฐครับ การที่รัฐบาลยังไม่สามารถผ่านงบประมาณได้ทำให้เกิดความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจ ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่นักลงทุนจะหันเข้าหาทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย ยิ่ง shutdown ยืดเยื้อเท่าไหร่ แรงหนุนทองคำก็จะยิ่งมีมากขึ้นเท่านั้นครับ นอกจากนี้การ shutdown ยังทำให้การประกาศข้อมูลเศรษฐกิจสำคัญล่าช้า ซึ่งสร้างความกังวลและหนุนทองคำทางอ้อมด้วยครับ ปัจจัยที่ 2 คือถ้อยแถลงของเจ้าหน้าที่เฟดครับ แม้การประชุม FOMC จะผ่านไปแล้ว แต่ตลาดกำลังรอสัญญาณลดดอกเบี้ยปลายเดือนนี้ ตลาดคาดการลด 0.25%หากเจ้าหน้าที่เฟดส่งสัญญาณ hawkish เน้นสู้เงินเฟ้อ หรือยังไม่ลดดอกเบี้ยเร็วๆนี้ USD จะแข็งค่าทันที และจะกดดัน Gold Spot ให้ร่วงลง ในทางกลับกัน ถ้าสัญญาณ dovish ออกมา ดอลลาร์จะอ่อน และราคาทองคำก็จะทะยานต่อ ดังนั้น สัปดาห์นี้ความผันผวนจะมาจากคำพูดของเฟดมากกว่าตัวเลขเศรษฐกิจครับ ปัจจัยที่ 3 ที่สำคัญที่สุดสำหรับนักลงทุนไทย คืออัตราแลกเปลี่ยน USD THB ครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาเงินบาทอ่อนค่าอย่างมากไปที่ 32.70 บาทต่อดอลลาร์ การที่นักลงทุนต่างชาติยังคงขายสุทธิทั้งหุ้นและพันธบัตรไทยทำให้fund flow เป็นลบต่อเงินบาท แนวโน้มบาทอ่อนต่อเนื่อง กรอบ 32.50 ถึง 33.00 บาทต่อดอลลาร์นี้เอง ที่เป็นปัจจัยหนุนราคาทองคำแท่งในประเทศอย่างมาก แม้ทองโลกจะย่อตัว ราคาทองไทยก็จะไม่ร่วงแรงตามครับ สรุปในเชิง fundamental นะครับ ภาพใหญ่ของทองคำยังเป็นขาขึ้น หรือ long term bullish เพราะแรงซื้อจากธนาคารกลางทั่วโลก และความเสี่ยงเรื่องเงินเฟ้อที่สูงขึ้นจำตัวเลข 4,900 ดอลลาร์ที่ Goldman Sachs คาดไว้ได้ไหมครับ แต่ระยะสั้นนั้นถูกควบคุมด้วยการเก็งกำไรตามข่าวเฟดและการ shutdown ดังนั้นเราต้องวางแผนรับมือกับความผันผวนสูง ตอนนี้เราไปดูการวิเคราะห์ทางเทคนิคบน TradingView เพื่อหาแนวรับแนวต้าน 3 ระดับกันครับ เรามาดูที่กราฟ Gold Spot หรือ XAU ทับ USD ใน Time Frame H4 และ Daily กัน ราคายังคงอยู่ใน Ascending Channel สัปดาห์นี้เราเน้นที่การพักฐานเหนือแนวรับสำคัญ แนวรับที่ 1 หรือ S1 คือ 3,990 ถึง 4,000 USD นี่คือจุด Buy on Dip ที่นักเทรดรายวันไม่ควรพลาด และเป็นโซนสะสมกำลังก่อนขึ้นต่อ เรามาดูแนวรับสำคัญสำหรับนักลงทุนระยะกลางกันครับ แนวรับที่ 2 หรือ S2 คือ 3,900 ถึง 3,920 USD โซนนี้เป็นแนวรับทางจิตวิทยาที่แข็งแกร่ง และอาจเป็นจุด Fibo Retracement สำคัญ หากราคาย่อถึงโซนนี้ถือเป็นโอกาสทองในการเข้าซื้อสะสม และแนวรับที่ 3 หรือ S3 คือ 3,850 ถึง 3,880 USD หากหลุดโซนนี้ไป ให้ถือเป็นสัญญาณพักฐานที่ลึกเกินคาด และนักเทรดควรพิจารณา stop loss เพื่อจำกัดความเสี่ยงครับ มาที่ฝั่งแนวต้านครับ แนวต้านที่ 1 หรือ R1 คือ 4,060 ถึง 4,080 USD นี่คือระดับสูงสุดเดิม และเป็นเป้าหมายทำกำไรระยะสั้น หากราคาผ่าน R1 ได้อย่างมั่นคง แนวต้านถัดไปคือ R2 คือ 4,180 และเป้าหมายระยะยาวคือ R3 4,200 บวก หากราคาเข้าใกล้ R1 ให้ Day Trade พิจารณาขายทำกำไรเพื่อล็อกความเสี่ยงทันทีครับ มาดูที่คู่ USD THB กันต่อ แนวโน้มยังเป็นขาขึ้น หรือเงินบาทอ่อน โดยมีแนวต้านที่ 1 หรือ R1 คือ 33 บาท ซึ่งเป็นแนวต้านจิตวิทยาที่สำคัญ หากทะลุไปได้จะอ่อนค่าไปถึง R2 คือ 33.20 บาท ส่วนแนวรับที่สำคัญคือ S1 คือ 32.60 บาท หากดอลลาร์อ่อนค่าจากข่าวเฟด เงินบาทอาจแข็งค่ากลับมาที่ S2 คือ 33.20 บาทได้ครับ ดังนั้นนักเทรดทองต้องจับตาทิศทางบาทให้ดีครับ สุดท้ายคือราคาทองคำแท่ง 96.5%ในประเทศ ราคานี้ได้รับแรงหนุนจากบาทอ่อนทำให้กรอบราคาสูงมาก แนวต้านที่ 1 คือ 62,700 บาท เป็นเป้าหมายทำกำไรระยะสั้น ส่วนแนวรับที่ 1 คือ 61,800 บาท คือจุด Buy on Dip ที่ดีที่สุดในสัปดาห์นี้ครับ หากราคาหลุด S3 คือ 60,900 บาท นักเทรดระยะกลางควรพิจารณาขายตัดขาดทุนครับ เรามาสรุปกลยุทธ์สำหรับแต่ละกลุ่มกันสำหรับนักเทรดรายวันหรือ Day Trade เน้นการเทรดในกรอบ 3,970 ถึง 4,060 USD เท่านั้น แนะนำกลยุทธ์ Buy on Dip ในโซน 3,970 ถึง 4,000 USD และตั้ง Stop Loss ทันทีที่ 3,950 USD เพื่อจำกัดความเสี่ยงจากความผันผวนของข่าวเฟดจำไว้เสมอครับว่าเทรดสั้นต้องไว เข้าเร็วออกเร็ว สำหรับนักลงทุนระยะกลางหรือ Swing Trade แนะนำให้มองข้ามความผันผวนรายวันไปเลยครับ กลยุทธ์หลักคือ ทยอยสะสม หรือ accumulation ในโซนที่ลึกกว่า โดยเฉพาะโซน 3,900 ถึง 3,920 USD หรือเทียบเท่าทองคำแท่งไทยที่ 61,200 ถึง 61,500 บาท ใช้เงินเย็นแบ่งไม้ซื้อ 3 ไม้ เพื่อลดความเสี่ยงจากการย่อตัว และถือยาวเพื่อรอเป้าหมาย 4,200 ในช่วงปลายปีครับ หากท่านกังวลว่าเงินบาทจะกลับมาแข็งค่าอย่างรวดเร็ว และจะทำให้กำไรของท่านลดลง ผมแนะนำให้พิจารณาเทรด Gold Spot หรือ Gold Future เพื่อลดความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยน แต่ถ้าท่านเชื่อว่าเงินบาทยังคงอ่อนค่าจาก fund flow และนโยบายเศรษฐกิจ การถือทองคำแท่งจะให้ผลตอบแทนที่สูงกว่า เพราะท่านได้กำไรจากทั้งราคาโลกที่ขึ้น และค่าเงินบาทที่อ่อนลงครับ สุดท้ายคือการบริหารความเสี่ยงครับ แม้ AI และ Technical จะยืนยันขาขึ้น แต่เราไม่สามารถละเลยความเสี่ยงได้ 1. การใช้ AI AI ย้ำเตือนว่าตลาดอยู่ในภาวะ Overbought ระยะสั้น ดังนั้นการย่อตัวมีโอกาสเกิดขึ้นได้สูง 2. Risk Allocation ท่านไม่ควรลงทุนในทองคำเกิน 10-15%ของพอร์ตทั้งหมด 3. Stop Loss ไม่ว่าท่านจะเป็น Day Trade หรือ Swing Trade การตั้ง Stop Loss คือการปกป้องเงินทุนที่ดีที่สุดครับ ทั้งหมดนี้คือการวิเคราะห์และแผนการเทรดทองคำที่ผมเตรียมมาให้ท่านในสัปดาห์ 13-17 ตุลาคม 2568 ครับ หวังว่าจะเป็นแนวทางที่ชัดเจนในการตัดสินใจของท่านนะครับ หากท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ และที่สำคัญที่สุดคือกด subscribe ช่อง Go Gold Thailand และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อไม่พลาดทุกการวิเคราะห์เจาะลึกก่อนใครในสัปดาห์หน้า และพบกันใหม่ในการวิเคราะห์ครั้งต่อไป ขอให้ทุกท่านโชคดีในการลงทุนครับ